แล้วก็ฝันว่าผมอยู่ในห้องประชุมใหญ่มากครับ เหมือนคล้ายๆกับงานฟื้นฟูอะไรประมาณนั้นครับ ศิษยาภิบาลคนหนึ่งครับ ขึ้นมาที่เวทีแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ตอน3 โมงอ่ะพระเยซูจะกลับมาครับ เห็นเขาวิ่งสุดชีวิตเลยครับ ไปประกาศข่าวประเสริฐ สวัสดีครับ ผมชื่อโอมนะครับ วันนี้จะมาเป็นคำพยานขอบพระคุณพระเจ้าเรื่องที่พระเจ้ามาเตือนในความฝันครับ ให้รับใช้ ผมเป็น christian ประมาณ4 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องการรับใช้เท่าไหร่ครับ ถ้าถามว่ามีรับใช้ไหมก็มีรับใช้บ้างครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะรับใช้ตามที่แม่บอกครับ ไม่ค่อยอยากรับใช้เองเท่าไหร่ ทางที่มีโอกาสก็ไม่ค่อยสนใจครับ ผมกะว่าผมจะเรียนจบทำงานก่อนแล้วค่อยให้ชีวิตมันอยู่ตัวก่อนแล้วค่อยแบบหาเวลามารับใช้พระเจ้าก็ได้ครับ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะรีบอะไร วันเสาร์ที่ผ่านมาหลับครับ แล้วก็ฝันว่าผมอยู่ในห้องประชุมใหญ่มากครับ เหมือนคล้ายๆกับงานฟื้นฟูอะไรประมาณนั้นครับ ในงานนั้นผมก็เหลือไปเห็นพวกเพื่อนผมครับ เป็นแบบไม่ใช่เพื่อนในโบสถ์นะ เป็นเพื่อนฝ่ายโลกที่เขายังไม่ได้เป็น christian กันนะครับ เขาก็มาเป็น christian กันตั้งหลายคนเลยครับ แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร พอทีนี้ก็มีศิษยาภิบาลคนหนึ่งครับ ขึ้นมาที่เวทีแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้ตอน3 โมงอ่ะพระเยซูจะกลับมาครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจที่เขาพูดเท่าไหร่ครับ ว่าเขาพูดเล่นหรือว่าอะไรครับ ก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ ผมนั่งอยู่ในงานก็มีคนนึงมาถามผมครับว่าน้องครับ น้องยังไม่ได้ให้อภัยคนนึงใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่าใช่ครับ เขาบอกว่างั้นเรามาให้อภัยเขากันดีไหมครับ ผมก็งงๆแต่ว่าผมก็ตอบว่าโอเคครับ พอทีนี้ก็เริ่มมีศิษยาภิบาลคนอื่นเริ่มพูดเหมือนกันครับว่าพรุ่งนี้พระเยซูจะกลับมาตอน3 โมงครับ ก็พูดกันเต็มแล้วพรุ่งนี้พระเยซูจะกลับมาตอน3 โมง ผมก็เริ่มงงๆแล้วครับ แล้วคราวนี้ christian คนอื่นที่ได้ยินเขาก็เริ่มเหมือนแตกตื่นกันแล้วครับ ก็คือเริ่มวิ่งออกไปข้างนอกครับ เหมือนวิ่งไปรับใช้พระเจ้าไปประกาศข่าวประเสริฐอะไรประมาณนั้นนะครับ เหมือน เป็นวาระสุดท้ายอะไรประมาณนี้ครับ พอทีนี้ผมก็ยังไม่ได้สนใจเท่าไหร่ครับ ก็คือแต่ในใจก็เริ่มกลัวๆแล้วครับ พอทีนี้ผมก็ เดินอยู่ในงานแล้วผมก็ไปเห็น อาจารย์คมเอกครับ ผมก็เลยไปถามอาจารย์ว่าพรุ่งนี้พระเยซูจะกลับมาตอน3 โมงนี่จริงหรือเปล่าครับ อาจารย์คมเอกก็บอกว่าจริงครับน้อง ทีนี้ผมก็เริ่มรู้สึกตกใจมากนะครับ ผมก็เลยเดินออกไปข้างนอกงานแล้วผมก็เห็น christian เต็มท้องถนนเลยครับ คือแบบเหมือนเขาวิ่งไปประกาศข่าวประเสริฐครับ ประมาณว่าวิ่งไปรับใช้พระเจ้าครับ ผมเห็นเขาวิ่งสุดชีวิตเลยครับ ไปประกาศข่าวประเสริฐไป วางมือรักษาโรคคือเหมือน มันเป็นวาระสุดท้ายแล้วแล้วเขาแบบจะเก็บเกี่ยวบำเหน็จกันนะครับ ก็คือแบบสุดชีวิตเลยแต่ละคน พอผมเริ่มเห็นอย่างนั้นผมก็เริ่มวิ่งเหมือนกันครับ วิ่งไปประกาศข่าวประเสริฐ วิ่งไป วางมือรักษาโรคเหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็คิดว่า ผมน่าจะได้บำเหน็จน้อยแน่เลยครับ เพราะว่าผมแทบไม่เคยรับใช้เลย แล้วผมก็สังเกตว่า พวกคนที่ฟังหรือโดนประกาศข่าวประเสริฐเขาก็รับเชื่อกันง่ายๆนะครับแล้วก็เห็นแบบ วางมือรักษาวางยังไงก็หายครับคือหายกันทุกคนเลย แล้วก็รับเชื่อกันง่ายมากครับแบบพูดแค่นิดเดียวก็รับกันแล้วครับ ทีนี้ผมก็รู้สึกว่า กลัวว่าแบบมันจะไม่ทันครับเพราะผมแทบจะไม่ได้รับใช้อะไรเลยผมก็รับใช้สุดชีวิตครับพยายาม วิ่งไปประกาศข่าวประเสริฐว่าพระเยซูจะกลับมาแล้วรู้จักพระเยซูกันไหมครับอะไรพวกนี้ครับจังหวะนึงครับที่ผมวิ่งไปในอาคาร ที่มันเป็นตึกครับเหมือนเป็นโรงเรียนนะครับผมก็เห็นเด็กกันในห้องเรียนกันอยู่ครับเปิดกระจกหน้าต่างที่ห้องเรียนครับแล้วผมก็ปีนขึ้นไปประกาศเด็กในห้องเรียนครับว่าแบบรู้จักพระเยซูไหมครับ ให้แบบมาเชื่อพระเยซูนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ทีนี้พอใกล้ๆจะถึง3 โมงครับเหมือนท้องฟ้ามันเริ่มจะสว่างขึ้นครับ แล้วผมก็รู้สึกเสียดายเวลามากครับที่ผมมีโอกาสรับใช้ตั้งหลายครั้งแต่ว่า ไม่เคยสนใจแล้วก็ไม่เคยคิดจะรับใช้เลยครับทั้งที่แม่ก็บอกแม่ก็เตือนอะไรพวกนี้ครับผมก็รู้สึกเสียดายมากแล้วเหมือนผมจะร้องไห้นะครับในความฝันเพราะว่ากลัวไม่มีบ้านอยู่ครับพอใกล้ๆจะถึง3 โมงแสงก็สว่างขึ้นเรื่อยๆสว่างขึ้นเรื่อยๆครับผมก็คิดพระเยซูน่าจะกลับมาแล้วแหละครับผมก็ตื่นครับอ๋อรู้แล้วว่ามันเป็นแค่ความฝันครับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากนะครับที่ พระเจ้ายังให้โอกาสผมในการที่จะปรับปรุงตัวในการที่จะรับใช้ครับผมก็ขอหนุนใจให้พี่น้องมารับใช้ด้วยกันครับผมก็ขอบคุณพระเจ้าครับ
ผมดีใจมากที่พี่น้องได้รับการหนุนใจจากคำพยานนี้ผมเชื่อว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ทำการอัศจรรย์และสิ่งดีให้แก่ผู้ที่เป็นพยานให้พี่น้องฟังเนี่ยจะทำสิ่งเดียวกันกับพี่น้องนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของพี่น้องถ้าพี่น้องยังไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องให้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงมาสิ้นพระชนไถ่บาปให้แก่เรานำสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตของเราไปสู่ตัวของพระองค์ที่พระองค์สิ้นพระชนที่ไม้กางเขนและประทานสิ่งดีให้แก่เราพระองค์เป็นพระเจ้าพระองค์ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตายในวันที่3ขอเชิญพี่น้องต้อนรับพระเยซูนะครับอธิษฐานว่าตามผมนะครับและกลับใจจากความบาปข้าแต่พระเจ้า ลูกตัดสินใจมาเป็นลูกของพระองค์ ลูกขอกลับใจจากความบาป ขอพระองค์ยกโทษบาป ให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิตของลูก มาเป็นจอมเจ้านาย และพระผู้ช่วยให้รอด ลูกจะเดินตามพระเยซู และเป็นลูกที่ดีของพระองค์ ขอพระองค์สอนลูก เมื่อลูกอ่านพระคัมภีร์ ขอพระองค์นำลูก ไปพบคริสตจักรที่ดี และขอพระองค์ทรงเจิมลูก ให้เกิดผลในอาณาจักร ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูเจ้า เอเมน ว้าวเอเมนแปลว่าขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับพี่น้องหวังว่าจะได้พบพี่น้องในคำสอนจากคริสตจักร New Hope และได้พบในงานประชุมฟื้นฟูนะครับขอบคุณมากครับพระเจ้าอวยพรครับ